พ่อหนุ่มข้างรักชักศึกเข้าบ้านนะฮะ นี่ก็คือนะฮะนี่คือเขานะครับผม นะฮะเมื่อกี้นะครับ
ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
พ่อหนุ่มข้างรักชักศึกเข้าบ้านนะฮะ นี่ก็คือนะฮะนี่คือเขานะครับผม นะฮะเมื่อกี้นะครับ
ขอต้อนรับพ่อหนุ่มข้างรักชักศึกเข้าบ้านนะครับผมอยู่ดีๆไม่ชอบมีปัญหา คนบ้าอะไรวะ น้องเก่งกันทุกคนเลยนะครับผม ทำไมหน้ากูซีดเหมือนคนป่วยเลยวะ ตอนเปิดมันยังดู
อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยกันไม่หวังอะไร
กูกำลังจะหล่ออยู่แล้วมา คนไม่อะไร จัดไป
เธอเหนื่อยไหม ที่ต้องทนกับคนไม่เอาทาง ตอบแทนวันนี้ที่ฉันมี FC
เฮียเฮ้ยใครจัดเสียงให้กูดิอ้อ ขอเซตไมค์แป๊บนึงนะเพื่อน เสียงไมค์ผมเบาเหรอ
ในไลฟ์ครับพี่ผมไม่แน่ใจว่า
แต่ตรงนี้โคตรดังเลยนะ
แต่เหมือนครับใช่ตรงนี้ดังตอนแรกพี่บอกตรงนี้เบาผมก็เลยให้ยักษ์เพิ่ม
แต่ตอนเนี้ย โอเค มา
ใจนักเลงหน่อยพี่
อะไรให้กูต่อยกับยักษ์อะ
ไม่ใช่ เกรงใจนักเลงพี่
ใจนักเลงร้องเป็นที่ไหนล่ะ
ให้เธอได้กับเขา
ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี อย่ามี อะไรที่เสียใจ ลืมว่าเค ต้องเป็นใคร ที่จะไม่เอา
ให้กูชอบนะมาทีละท่อนแค่นี้พอ
โอเคพี่ก็เอาต่อ
เออ เอาแค่ฮุกให้เขาฮุกต่อไป ไปฮุกต่อ
มูฮัมหมัดนั่นเพลงอะไรพี่ ชื่อคนนี้
สวัสดีเพื่อนๆอีกทีนึงนะครับผม222นะครับผมอย่าลืมไปซื้อลอตเตอรี่แล้วหวยก็แดกทันทีนะครับ
กระแทกใจโว้ย
อ่านคอมเมนต์กันดีกว่าไหนว่าเธอจะรักกันไม่บอกเธอ เอาจริงไหมล่ะเอาจริงก็จะเล่น
เสียงดังเวลาไม่มีกีตาร์อ้าว
อ๋อกีตาร์ผิด
ใช่
แม่งเอ้ยมือกีตาร์ไม่ดีเสียงแม่งแย่งเสียงกู
เลยว่าโซโล่ท่อนโซโล่เมื่อกี้
เออ
เปลี่ยนได้แล้วเลย
อะไร
เพราะอะไรวะ
โอเคนี่พอดีต้องเบรกคงขิงไว้บ้างนะครับเดี๋ยวยึดไมค์ ไม่เอาออกไม่เลิกร้องนั่นน่ะ
ยึดได้พี่ยึดได้ดีเกินไปพี่จีจ๊ะ สิบล้อ
เฮ้ยเอาอันนี้ดีกว่าไม่ได้ร้องไม่บอกเธอมาตั้งแต่วันนั้นละ
ไม่บอกเธอ
ใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่ได้เธอ พอรู้จักก็อยากจะทักทายเธอหายไปเป็นห่วงเธอแทบตายเธอบอกตอนนี้ไม่รู้จะเล่าไปหรือไม่ เธอบอกคำนั้นและเธอตอบมาว่าไม่ใช่มากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป
พ่อหนุ่มข้างรักชักศึกเข้าบ้าน เออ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  แต่บอ
บ่บอกเจ้า ครับผมบ่บอกเจ้า
บ่บอกเจ้า
ใช่ครับเพลงเมื่อกี้
อายบอกตอนนี้ไม่รู้จะเฮ็ดได้จังสิ
แค่สองพี่
Oh no no แค่สองเธอ
6เวอร์ชันแล้วผมจำไม่ผิดเลย
ทุกเช้าลืมตาขึ้นมา
มองเธอในยามเช้า
แม่งไม่รู้จะไปยังไงแล้วเนี่ยมึงเอาแค่ส่องมา72เวอร์ชั่นแล้วเนี่ย
หนีพี่หนีหนี
แค่ส่องเธอ ทุกเช้าเธอ ให้สุขใจ แค่ได้มองแววตานั้นจมูกเรียวสวย ปากคมคมฉันอยากจูบเธอ ได้จูบได้จูบเธอคงเพลอละเมอคืนนี้คงนอนฝันดีคิดถึงเธอ แต่ตื่นมาพบว่าข้างกายไม่มีโอ้
มึงต่อเลยมึงต่อเลย
เธอเนอ ของเธอนี้ไป แต่เธอรู้ไหม ในใจของฉันอยากเจอเธอเหลือเกิน
ขอบคุณฟ้าที่ให้ฉันได้เจอกับเธอ
โคตรเหนื่อยอ่ะแค่สอง
นั้นวันที่เรามีกันสองคนได้จูบได้กอดเธอมันช่างสุขใจเหลือเกินฉันอยากขอบคุณฟ้า
เธอ แล้วจะทิ้งฉันไป เธออย่าไปได้ไหม กลับมาไม่อยากแค่สองเธออีกแล้ว
โอ้อีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับผมเวอร์ชันนี้จะเก็บไว้เล่นที่เพชรบูรณ์นะครับผม เวอร์ชันที่เรียกเชียงใหม่เอาเป็นว่าแค่2 47เวอร์ชันนะครับผมผ่านมา2 อาทิตย์
ผมก็เหนื่อยแค่สองเนี่ย
กูก็เหนื่อยเหมือนกัน
ที่ต้องมานั่งคิด
เฮ้ยคุ้งกิ่งอ้าวมาดิครับผมเฮ้ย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 ตัวจริงอ้าวแล้วเฮ้ยมาเน่ตัวจริงมาแล้ว <laughs> เป็นไงเวอร์ชันแค่ส่องฟังไปชอบอันไหนสุด
ชอบเวอร์ชันแอบส่องค่ะ
แอบส่องแอบส่องแล้วไงมาอีกทีนึงขึ้นเลยแอบส่องเวอร์ชันแอบส่องตอนนั้นมันร้องเปิดหัวยังไงนะแอบส่อง
ได้ค่ะเป็นเวอร์ชันที่พี่คิดมาเองไม่ใช่เหรอ
เอามาเวอร์ชันแอบส่องเปิดมา เราไปด้วยเวอร์ชันแอบส่อง ไป เอาดิ แต่งเลยจะสากลจะฝรั่งผสมกันไปเลยแอบส่อง ตัวจริงมาแล้วนะครับผม
แอบส่องแอบส่องเธออยู่ทุกวัน อยากรู้เธอไปไหนบ้างคิดไม่ออกเลยพี่หนูไม่ได้คิดเร็วเหมือนพี่นะ
พี่แอบส่องดูเราทุกวัน เฮ้ยแป๊บนึงยักษ์เปิดคาราโอเกะไงได้บ้างอยากร้องเปิดเพลงน้องเขาอ่ะไอ้ยักษ์อย่าช้าดิเฮ้ยเจ้าของเพลงมาแล้วมึงเปิดช้าขอแบบร้องสดก่อนร้องสดก่อนมีคอร์ดอะไรบ้างรู้ป่ะ เดี๋ยวเราลองร้องมันไป
พี่ตา
เราลองวนไปปุ๊บเดี๋ยวน้องๆพี่เล่นเลยเล่นผิดอย่าด่ามัน
ได้ค่ะ
ไป
คิดถึงเธอเธอไหม
ไม่ขึ้นด้วย
พอคิดมันเหมือนสี่อะไรเริ่มต้นที่
เดี๋ยวเรามาฟังเวอร์ชันจริงกัน
คิดถึงเธอเธอ ไหม ขอคิดถึงเธอได้ไหม ไม่รู้ไม่เป็นไรฉันก็ยังจะอยู่ตรงนี้เพราะรู้ว่าเธอไม่รัก เลยไม่กล้าพอจะทักบางวันแค่อยากจะรู้ว่าเธอสบายดี
เอาเพลงอะไรที่เราร้องได้เดี๋ยวขอสักเพลงหนึ่งเพลงอื่นก่อนเดี๋ยวแค่สองค่อยเปิดฟังกัน
ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน
มันยังเหลืออีกสักท่อนป่ะ ขอยกให้เยอะกว่าพี่ได้ป่ะนี่พี่โยกเป็นคูณ2ปวดคอแทนแล้วเนี่ย
โยกยังไงคะพี่สอนหนูดีกว่า
มา
ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใจ
กายสักเพียงใด ก็คิดว่าปล่อยเธอไปจาก
ก็ปล่อยเธอไป จาก ฉัน เพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน ตกหลุมรักจริงๆรักเธอจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน
หลับฝันดีนะครับ ของเข็ง มาเป็น MC สัมภาษณ์หน่อย
อ้าว
โอ้ดีใจมากวันนี้ได้เจอแล้ว
สวัสดีค่ะ
นี่น้องบินกลับจากอเมริกาอังกฤษ
อเมริกาค่ะ
อเมริกา น้องบินกลับจากอเมริกาปุ๊บแล้วโดดร่มลงมาตั้งคูบอลเลยนะครับไปทำงานที่ไหนมา
วันนี้เหรอคะ
ใช่
วันนี้ไปงาน Countdown Central World มาค่ะ
โอ้โห
เสียงเกือบแหบแล้วพี่วันนี้ใช้เสียงเยอะมาก
ไปร้องมากี่เพลง
ร้องสามเพลงค่ะวันนี้
3 เพลงโอ้โหดีใจนึกว่ามาไม่ทันแล้ว อะไรนะ ฮะ ใช่ใช่
แค่สองนี้ค่ะ
ต้องบอกว่านี่เจ้าของเพลงมีเพลงนี้ด้วย ช้าๆจะได้ไม่รีบจะใครรีบก็ไปก่อนยักษ์มึงรู้จักเปล่าเฮ้ย แก๊งพี่พูดคำหยาบขอโทษทีนะแต่ว่าต้องบอกก่อนใครอย่าจับจิ้นด้วยน้องอายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
เต็มที่เลยค่ะ 18 ค่ะ
18นะครับผม ใครจับจิ้นตกนรก <laughs> แซวเล่นแซวเล่นน้องน่ารักน้องเขาโตแล้วเราไปทำอะไรที่อเมริกา
ไปเรียนหนังสือค่ะเรียนมหาลัย
แล้วเราไปทำอะไรที่รังสิต
ไปเรียนหนังสือค่ะ
อ๋อ
ไปเรียนหนังสือค่ะ
โอเค นี่น้องสาวน่ารักมากสัมภาษณ์หน่อย
สวัสดีค่ะ
แค่ส่องแค่ส่อง อยากฟังแค่ส่อง ไม่ใช่แอบส่องเอ้ย
แล้วเราจะเปิดคาราโอเกะยังไงอ่ะ
ท่อนแรกเราว่าไงนะคะท่อนแรก
เอานี่เลยเอาไอ้ลำโพงใหญ่มา
แค่
ยังส่องไอจีเธออยู่ทุกวัน
อยากจะรู้เธออยู่ไหนกันทำอะไรบ้างแต่ละวันที่ผ่านไป
เธอไป อะไรบ้าง
เอาวะ
เพราะมาก
เมื่อวัน
ลาที่เคย
คืนย้อนไปไม่
ขอยืมไมค์หน่อย
คิดถึงเธอเธอรู้ไหม
หนูแอบไปฝึกมา
ขอคิดถึงเธอได้ไหม
อุ้ย ฝึกมาด้วยเหรอ ฝึกท่อนฮุกมา
ไม่รู้ไม่เป็นไรฉันก็ยังจะอยู่ตรงนี้
โอเคสุดยอดนะครับผม
ที่ฉัน
ไม่เดี๋ยวตอนนี้เราต้อง
เคยบอก
เร่งแบบว่าเอาสิ่งดีๆยัดเยียดให้เพื่อนๆดูก่อนเพราะว่าผมรู้สึกถึงสิ่งเลวร้ายกำลังจะมาถึงนะครับผม ถ้าเป็นไปไม่ผิดเนี่ย เดี๋ยวจะมีสาวสวยบ้าคลั่งมาคนหนึ่ง ถ้ามานี่จากเพลงดีๆเราจะไม่ได้ฟังเพลงเพราะๆอีกแล้วนะครับตอนนี้ต้องรีบฟังเพลงอ้าวน้องอย่างหนึ่งที่น้องทำไมถึงชื่อสี่
ชื่อสามค่ะ
ชื่อสาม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 ไม่แต่ว่าถ้าให้เพื่อนๆเรียกว่าอะไรดี
สามค่ะ แซมมี่หรือสาม
อ๋อ
ถ้าน้องอยู่ที่อเมริกาก็เรียกแซมมี่ก็ได้พอมาไทยเรียกน้องสามได้นะครับน้องน้องน่ารักแล้วก็เก่งมากๆร้องสากลเก่งอย่างนี้เลยแต่ว่าสิ่งที่น้องเก่งมากนะครับโดยที่พวกเราไม่ได้ตั้งหลักเลยนะครับเฮ้ยขอเพลงแบบมึงเต้นเล่นอะไรให้แรงเขาจะเต้นให้เพลงนั้นเพราะที่สุดให้ดูมาเต้นเลยมาเรามาเต้นพร้อมกันเนี่ยเดี๋ยวดู เอาโชว์เลยโชว์เต้นหน่อย เขาจะเต้นให้มันดูดีได้นะครับไม่ต้องเขินเพราะพี่ยังเขินแทนเลยไป เอาแบบสวยเลย เต้นแบบสากลเลย ไป ไอ้ยะ โอ้ เอาดิ
เอาย้อนย้อนไป
ต่อไปเรามาดูหุ่นยนต์เร็วเร็วหุ่นยนต์เอาดิ ไป นี่ อ่ะแป๊บหนึ่ง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ